ทางจังหวัดนครพนมเองก็ได้มีการเล็งเห็นถึงปัญหานี้ แล้วก็เร่งจะทำการแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งทางนะครับคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภาก็ได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครพนมเช่นเดียวกัน เพื่อเป็นการศึกษาแล้วก็ติดตามนะครับแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะครับในเรื่องของปัญหาภาวะมลพิษทางอากาศนั่นเองครับ ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภานำโดยนายสรชาติวิชยสุวรรณพรมนะครับรองประธานคณะกรรมาธิการ และคณะนะครับได้มีการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครพนม เพื่อศึกษาติดตาม และก็แลกเปลี่ยนในเรื่องของข้อคิดเห็นในปัญหานะครับภาวะมลพิษทางอากาศข้ามแดน โดยมีนายปรัชญาอุ่นเพชรวรากรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และนางสงวนมะเสนานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ให้การต้อนรับและก็สนับสนุนในเรื่องของข้อมูลในจังหวัดนครพนม โดยทางคณะกรรมาธิการนะครับได้มีการเข้าร่วมการประชุม ศึกษาและก็ร่วมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับปัญหานะครับภาวะมลพิษทางอากาศข้ามแดน ปัญหาหมอกควันและก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 นี่แหละครับของจังหวัดนครพนม ซึ่งก็มีสาเหตุหลักมาจากการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรป่าไม้ และก็หมอกควันข้ามแดนจากสปปลาว ในปี 2567 นะครับที่สูงเกินเกณฑ์มาตรฐานต่อเนื่องมาอย่าง 75 วันนะครับเกิดจุดความร้อนนะครับจากการเผาหรือว่าฮอตสปอตนะครับจำนวน 1,043 จุดด้วยกันครับ
ครับทางนี้ทางจังหวัดนครพนมนะครับได้วางมาตรการและบูรณาการกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการแต่งตั้งคณะทำงานติดตามสถานการณ์การเตรียมการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กปี 6667 นะครับเพื่อขับเคลื่อนมาตรการอย่างต่อเนื่อง และออกประกาศเขตควบคุมไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับอีกทั้งได้ส่งเสริมและให้ความรู้ประชาชนในการนำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการทำการเกษตรเพื่อลดปัญหามลพิษ เช่นการติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Sensor for All เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับปัญหาหมอกควันข้ามแดนจากสปปลาว ทางจังหวัดนครพนมนะครับได้มีการประสานงานระหว่างประเทศ โดยใช้ความสัมพันธ์ของเมืองชายแดนที่มีอาณาเขตติดกันนะครับ โดยมีการประชุมร่วมกันระหว่างจังหวัดนครพนม และแขวงคำม่วนสปปลาว เพื่อนำเสนอประเด็นปัญหาหมอกควันข้ามแดนนะครับและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันในวาระต่างๆ ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนนะครับ โดยให้กำหนดมาตรการควบคุมแหล่งที่มา และมาตรการเฝ้าระวังมลพิษจากหมอกควันร่วมกันนั่นเองครับ